สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 6 กันยายนนะฮะ ตอนเที่ยงคืนเนี่ยนะ เริ่มวันใหม่ ผมก็เปิดดูเกมฮะกำลังจะนอนดูดิ หัวยังตั้งอยู่เลยนะ คือเตรียมนอนเต็มที่นะ เปิดมาก็เจอวงแหวนสุดหลอนฮะ แล้วเข้าไปไม่พอนะ ก็ยังวันนี้ฮะมีหิน evo Van เข้านะครับ เหมือนตามสัญญาอยู่แล้วว่าถ้าวันไหนหิน evo Van เข้ากำเนิดแวนสีทองต้องเกิดขึ้นนะฮะ ก่อนไปรับชมยังไงนะ ยังไงก็ฝากฮะไหว้เสริญไปอีกหนึ่งทีนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ถ้าชอบกดไลค์ไว้ก่อนนะ ถ้าใช่คือกด Subscribe ฮะ เราได้วนกลับมาเจอกันอีกง่ายขึ้นนะ โอเค ยังไงฝากด้วยครับ โอเค วงแหวนเนี่ย มันเป็นการสุ่มเลยนะฮะ100%ไม่มีการเอาชิ้นส่วนใด ๆ มาแลกนะ เพราะฉะนั้นผมจะสุ่มให้ดูแค่ นิดหน่อยนะครับ โอเค สิ่งที่ผมอยากได้คือ กรอบโปรไฟล์ครับ แล้วก็ถ้าเราสุ่มไปจนครบ 250 คูปองเนี่ย คือ เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่ง เราจะได้กล่อง skin 100%นะครับ คุณก็เลือกได้เลยว่าเอา skin อะไร องเมียวจิ หรือว่าเอาซูก้าโชกุน หรือว่าเอาคิวเลน หรือว่าเอา ซานิตแล้วก็มีเยน่านะครับ โอเค สิ่งที่ผมอยากได้คือ พวกรูปโปรไฟล์ กรอบโปรไฟล์ ถ้าเต้นผมเข้าใจว่าผมมีแล้วนะ อ๋อมีเอฟเฟกต์ถาวรด้วยนะ โอเค อ่ะ ก็หวังอะไรสักอันหนึ่งฮะ หวังว่าให้ได้สักหนึ่งอย่างนะ ผมจะสุ่มแค่ เอาเท่าไหร่ดีอะ200 คูปองแล้วกันนะ โอเค อ่ะ ซื้อแพ็คนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ เพราะว่าผมไม่ได้ต้องการ skin นะ อ่ะ ไป 200 คูปองนะครับสำหรับ อันนี้ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ อ่ะ250 แล้วกัน จะได้ดูว่ากล่องการันตีมันมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ นี่มั้ง เพราะว่าผมซื้อไปแล้วไง25นะครับ โอเค ไป เราไปดูกันเลยกับตัววงแหวนนะครับ อันนี้จะเป็นรีวิว 2 กิจกรรมเลยนะ วงแหวนกับ Evo Skin Van Level 5 จัดเต็มนะครับ ครบทุกอนูนะ ไป โอ้โห เอฟเฟกต์วาร์ป1วันนะ เฮ้ย โอ้โห yeah very good very good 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 อ่ะ ได้รูปโปรไฟล์มา 2 อันนะครับ สวยๆ นะ กรอบเพื่อน ขอกรอบหน่อย โอ้โห เกลือครับ ครั้งที่ 3 นะ รูปโปรไฟล์ออกง่ายเหมือนกันนะครับ โอเค ได้ท่าเต้นนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเรามีหรือยังนะครับ อะไรอะ่ะ โอ้โห เอฟเฟกต์ดี คุ้มทุกคน เดี๋ยวนะ ไปดูก่อน ผมยังเหลือได้อีก สุ่มได้อีก 20 รอบนะ โอเค โอ้โห เอ้ย เอฟเฟกต์เหมือนมีแล้วนะ อีกหนึ่งครั้ง ขอเอฟเฟกต์ นะ ก็ตามที่มันบอกฮะว่า 250 คูปองได้ skin นะ ถ้าผมมองนะครับ สุ่มสัก 250 คูปองก็ได้นะ ถ้ากำลังเหลืออย่างน้อยก็คือการันตี 1 skin แล้วก็คุณอาจจะได้ของแถมแบบผมก็เป็นได้นะครับ จบกิจกรรมของ วงแหวนไปแล้วนะครับเรามาดูสรุปผลนิดนึงครับ ว่าเราได้อะไรกันบ้างนะ กล่อง skin นะครับ อันนี้เขาบอกว่า อ๋อ มันเปิดเพื่อลุ้นนะ มันไม่ได้เลือกนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นสุ่มนะทุกคน เอาที่ยังไม่มีนะ แล้วก็เปิดทีละ1กล่องเท่านั้นนะฮะ มิฉะนั้นจะได้รับเพชร ก็มีครบหมดแล้วนะ ผมได้อะไรอ่ะ โอ้โห เพชร100นะครับ ไป ไม่เป็นไร เราทำใจไว้บ้างอยู่แล้วแหละ แล้วก็มันมีอะไรอีกอ่ะ รูปโปรไฟล์นะ เปิดแค่อันเดียวพอ ไม่รู้จะเปิดทำไมหลายๆอันนะครับ สวยอยู่นะ รูปโปรไฟล์ เดี๋ยวไปใส่ให้ดูนะครับ รูปโปรไฟล์ของ เยน่านะครับ สีแดง ไป โอเค แล้วก็มีอะไรได้อีกอะเอฟเฟกต์ป่ะ โอเค ท่าเต้น เดี๋ยวลองแกะดูนะฮะ ท่าเต้นของ โอ้ย ผมยังไม่มีนะ แปลว่าใช้ได้ ผมได้มา3อย่าง แล้วก็มี เอฟเฟกต์วิ่ง1อันนะครับ โอเค นี่เราไปดูรีวิวเอฟเฟกต์ก่อนนะครับ สวยใช้ได้นะ ก็เป็นแบบเงาเงาแดงๆนะครับ ถ้าได้เอฟเฟกต์อีกสักอันจะดีมากเลยนะ โอเค แล้วเดี๋ยวไปดูรูปโปรไฟล์ทั้ง2อันนะครับ องเมลจินะ ก็เป็นแบบ เท่ๆนะ โอเค ผมใช้เลยดีกว่า ส่วนรูปโปรไฟล์เยน่าเนี่ย ผมมีอยู่แล้วนะครับ ไปหมดแล้วฮะกับกิจกรรมวงแหวนนะ เราไปรับชมกิจกรรมต่อไปนะครับ นั่นก็คือ Evo Van กันดีกว่านะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมเช็คก่อนครับว่าผมยังขาดอีกเท่าไหร่ในการ ทำแวนทองนะครับ คูปองตอนนี้มีอยู่ 5,300 คูปองนะครับ ผมต้องใช้หินอีก ผมมีอยู่ 106 นะครับ แล้วก็ต้องการทั้งหมด 250 เพราะฉะนั้น 150 144 ก้อนนะ ที่เราต้องใช้ครับ 144 ก้อน เราไปดูเลยว่าเราจะ เอามาจากไหนนะครับ โอเค อันนี้ 2 แพ็คนี้ต้องซื้อแน่ๆนะ 100 นะ โอเค ไป แกะเลยฮะ มันใช้ 250 ใช่ไหม ขั้นสูง เล็งดีๆก่อนนะครับ ไป แกะไป 221 นะครับ ขาดอีก 40 เราเอาจากไหน เราก็ต้องเอาจากตรงนี้แหละครับ โอเค ขาดอีก10นะครับ ถ้า มันขาดอีก10ใช่ไหม ซื้อ5นี้5แล้วก็ไปเติมอีก5คุ้มไหมนะ ราคาเต็มติ๊กตอกติ๊กตอก5อันราคาเต็มก็คือ40แบบนี้คุ้มกว่าครับเพราะว่า โอเคซื้อนี้5แล้วก็ไปกล่องนี้อีก ผมก็ยังอีก4กล่องนะครับ ก็ อีก3กล่องแล้วกันเพราะว่าเผื่อลุ้นดวงนะ โอ้ไอกล่องเนี้ยแม่งกล่องโคตรเกลือทุกคนอย่าไปสุ่มนะ พูดจริงเลยแบบ เลอะเทอะจัดนะ โอเค เราได้มาแล้วครบวงฮะ250นะ ไปเราไป evo skin แวนกำเนิดร่างทองของแวนกันดีกว่า
おい、カグツチ、俺たち。
ไปครับเดี๋ยวอีกมีอีกคอนเทนต์หนึ่งนะที่อยากจะเช็คนะครับคือตอนนี้ผมมี skin อยู่737นะผมอยากรู้ว่าถ้ามัน evo ครบวงแล้วเนี่ย เราจะได้ skin เพิ่มไหมด้วยนะ737ทุกคนทดไว้นะ737ไป ไปฮะร่างทองแล้วแบบกดแบบไม่มีเอฟเฟกต์อะไรให้แบบเฟี้ยวๆเลยเหรอ โอเคฮะ737ก็เหมือนเดิมครับ โอเค ไปดู ความเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วของแวนร่างทองกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะถึงขนาดไหนนะ
無法者特別班バル
เอ้ย ไม่เอาไม่ต้องเลื่อนขั้นแล้วดิขั้นเต็มแล้วเพื่อน
すべての悪は燃やし尽くされる。
ยังไง นี่ ร่างทองนะฮะ นี่โอ้โห
おい、カグツチ、俺たちの番だ。
โอ้โหกำเนิดแวนร่างทองได้มาแล้วจ้า ถ่ายรูปเต็มเต็มคาราเบลจริงๆนะฮะแวนร่างทองของผมนะ ไปทดลองกันเลยดีกว่าว่ามันจะเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนนะสำหรับร่างทองร่างแดงเนี่ยผมเคยมีอัพคลิปลงไปแล้วนะครับ ลอง search ได้เลยนะ โอเคก็ cooldown นะครับ โอ้โห ทองอาราม รู้เลยว่าเปหนักนะฮะโอเคแต่กงจักรเนี่ยเหมือนเดิมนะ ถ้าวาร์ปเป็นไงซูซานุโอสีทองมาไหมโอ้โหทอง
ここに置くのがベス
โอ้โห
ト。おい、カグツ
เอาจริงๆนะสีแดงสวยกว่า แต่สีทองแพงกว่าแล้วมัน
ここに置くのがベスト。
เขาเรียกอะไรมันหายากอ่ะมันไม่มีค่อยมีคนทำแล้วกันมีแต่คนบ้าทำนะทุกคน โอเคโอ้ถ้าวับสีทองนะ กงจักรก็ ไม่มีอะไรนะครับเอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะ อ๋อเอ้ย กงจักร stun สีทองครับผมและ ulti โอ้โห ทองจัด โอ้โห โอ้โห เดือดนะเดือด ulti เรียกว่าเดือดเดือดนะครับ ไหนกงจักรสีทองไหมเพื่อน อ๋อกงจักรก็สีแดงเหมือนเดิมนะครับ แต่ stun สีทองอ่ะก็ปกติอันไหนก็ stun สีทองนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ stun สีทองแต่ว่า ulti เดือดท่า warp เดือดแค่นั้นเลยครับ แล้วก็โมเดลน่ะค่อนข้าง
カンホキの真実、
อันยิงสีแดงเหมือนจะชัดกว่านะครับแต่สีทองมันค่อนข้าง
この俺が暴いてみせる。
rare นะ โอเค ก็ต้องเล่นสีทองนะครับ ไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะครับ โอเคสำหรับ กิจกรรมวันนี้ก็ผมก็มองว่าไม่เกลือเท่าไหร่นะครับ ตัวผมนะ เดี๋ยวลองดูกันว่าคูปองเราจะหายไปเท่าไหร่นะครับ กับไอ้กิจแรกอ่ะ250นะ แล้วก็เมื่อกี้ 5,300 เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ เมื่อกี้เสียไปประมาณ 1,400 นะ แต่คือจริงๆมันแพงแบบโดยใช่เหตุนะทุกคนก็ผมก็จะไม่มี รีวิว skin แวนอีกแล้วนะครับ เพราะว่าผมอัพเต็มขอบวงเรียบร้อยแล้วนะ ก็หมดครับกับกิจกรรมวันนี้นะ ถ้าชอบยังไงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สตรีมเมอร์หนุ่มวัยกลางคนนะฮะ ที่ตื่นนอนมาทำพรุ่งนี้เข้าออฟฟิศนะทุกคนโหลงทุนขนาดนี้ไงฝากนะฮะ โอเคครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ